ทำเว็บไปแล้วเวลา search ใน Google ทำไมชื่อของตัวเองยังไม่ขึ้นสักทีมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ อธิบายเบื้องต้นก่อนนะ ปกติแล้วเวลาที่เราทำเว็บขึ้นมานะครับ เว็บหนึ่งนะ ก็ต้องคอยให้ Google เข้ามาเก็บข้อมูลนะครับ หรือเราต้องไปบอกนะครับ Google ว่าพี่ครับผมทำเว็บเสร็จแล้ว พี่เข้ามาเก็บข้อมูลผมหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือที่เราติดตั้งในส่วนของตัว Site Kit ไปเนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงก็คือเราสามารถ ไปบอกได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย เราทำเว็บหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาเก็บข้อมูลหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค มาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเช็คก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างสมมุติว่าของผมนะครับ ก็จะมีอีกเว็บหนึ่งนะ ชื่อ Thai Pipe Factory นะครับ แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไป search ใน Google กันดูนะครับ ไปนะครับ แล้วก็ Thai Pipe Factory นะครับ แบบนี้ ก็จะเจอหน้าเราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้หนึ่งก็คือว่า เป็นชื่อตรงๆนะครับ ก็ยังไงก็เจอนะครับ Thai Pipe Factory นะครับ แล้วก็ใส่ในพวก Facebook อะไรพวกนี้ก็จะเจอด้วย อ้าว แล้วทำยังไงดีล่ะ ปกติแล้ว search จากชื่อตัวเองเนี่ย การค้นหาเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ เช่น จากเนื้อหา จากการ search นะครับ หรือว่าจากในส่วนของตัวรูปภาพต่างๆนะ ก็ดูได้นะเดี๋ยวไปดูรูปภาพกันนะครับ ไปดูค้นรูป Thai Pipe Factory นะครับ ก็จะติดนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือในกรณีที่อยู่ในเว็บนี้ หรือตั้งชื่อในส่วนอันที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะขึ้น เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นของผมหมดนะครับโอเค จากนั้นนะครับก็จะมีของคนอื่นมาด้วย <laughs> นะครับ จะมีของคนอื่นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ แบ่งๆกันไปนะครับแบบนี้ สมมุติว่า search คำว่า Thai Pipe Factory นะครับ ก็จะมีผลการค้นหาประมาณ 7,030 รายการเนาะ แล้วเราเนี่ย Thai Pipe Factory หรือว่าเว็บของผมเนี่ยมี Google เนี่ยเข้ามาเก็บ Index แล้วเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำได้ด้วยการพิมพ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ Google เข้าไปพิมพ์เข้าไปใหม่นะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า site นะครับ แล้วก็ colon นะครับ แล้วก็ใส่เป็นชื่อเว็บเราเข้าไปนะครับ ใส่ .com ให้เรียบร้อยกด enter ไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะบอกว่าอ้าวผมพิมพ์ผิด <laughs> พิมพ์คำว่า site นะครับ แบบนี้ เขาก็จะบอกว่ามีการเก็บข้อมูล index ในเฉพาะเว็บ Thai Pipe Factory เนี่ยทั้งหมดก็คือ 221 รายการนะครับเนี่ยก็คือพวกนี้ เนี่ยพวกนี้นะครับมีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะครับ แล้วอ้าวเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้ WordPress ในการทำเว็บไซต์เนี่ย เขาจะทำการสร้างในส่วนของตัว Sitemap ขึ้นมาให้นะ แล้วก็ทำการส่งไปให้ที่ Google นะครับ เพื่ออัปเดตหรือว่า ping Sitemap กันปกติ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็กด ping ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทำแล้วก็กดส่งใน Search Console ผมว่าน่าจะไวกว่านะครับ หรือไม่ก็แชร์ไปตามโซเชียลก็ติดได้เหมือนกันนะ จากที่ทดลองมาแล้วนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะมาดูกัน ในนี้นะครับคือหน้าเว็บของเราเนาะแบบนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะทำบทความไว้นะครับ ใส่ไว้นะครับแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันสักอันนะครับ เป็นพวกสารเคมีนะ อันนี้ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์นะครับโมโนไฮเดรตนะที่ขายอยู่นะครับ ก็ถ้าเราต้องการรู้นะครับว่าหน้านี้ของเรานะครับ ติด Search Engine หรือว่า Google เข้ามาเก็บข้อมูลหรือยังนะ หรือว่า Index แล้วหรือยังนะครับ ก็ให้เราทำการ Copy นะครับ URL ของเราเนาะแล้วก็ไปพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ site colon นะครับ แล้วก็ใส่ URL ไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วกดค้นหานะครับแบบนี้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเข้ามา Index แล้ว แต่ในกรณีที่บางทีเนี่ยเราทำข้อมูลไปนะครับ แล้วมันมีอัปเดต เราควรจะส่งเข้าไป Index อีกทีหนึ่งอ้าวแล้วเวลาจะส่งจะส่งยังไงนะครับ ซึ่งของผมนะครับก็จะพิมพ์คำว่า อันนี้ในกรณีที่เราติดตั้งตัว Site Kit แล้ว มี Search Console แล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ Search Console เลย Search Console นะครับ แบบนี้ Google Search Console นะครับ ก็คลิกเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็เริ่มใช้งานนะครับ ปกติเนี่ยเขาก็จะให้เราล็อกอินนะครับของเราเองนะ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายอันมากนะครับ ถามว่าเว็บผมคนเข้าเยอะไหม คนเข้าไม่เยอะนะครับ แต่ว่ายอดขายก็มีมาบ้างนี่มีมาบ้าง <laughs> เช่น Thai Pipe Factory นะครับนะ https Thai Pipe Factory ตัวนี้นะครับเนี่ยคนเข้าน้อยมาก แต่ว่าบางทีเนี่ยไม่ได้มาที่เว็บอย่างเดียว คนที่เข้ามาที่เว็บคือเข้ามาซื้อแล้ว เข้ามาเลือกแล้ว หรือไม่เขาก็ไปเจอจากช่องทางอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำเว็บอย่างเดียว อาจจะไม่ได้ช่วยให้คนเห็นเรามากขึ้นนะครับสมมุติว่าเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรวจสอบ URL นะครับ แบบนี้ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมาพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ทำการใส่ไปเลยนะครับ URL หน้าที่เราทำใหม่ หรือหน้าที่เราต้องการให้ติด Index นะครับ ให้เข้ามาเก็บข้อมูลนะครับ ผมก็พิมพ์ไปแล้วผมก็กด Enter ไปเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าหน้านี้ มันไม่ได้อยู่ใน Google นะ บางทีเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จาก HTTPS หรือว่า HTTP เดี๋ยวผมลองดูซิ ถ้าเป็น HTTP เฉยๆล่ะ ขึ้นไหม ไม่อยู่ใน property ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดขอจัดทำดัชนีเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ เขาก็จะไปทำการทดสอบนะครับว่าเอ้ยอันนี้มันเผยแพร่จริงไหมมันมีข้อมูลอยู่จริงไหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถามว่าต้องทำทุกวันไหมไม่ต้องทำทุกวันนะครับเราทำการสร้างหน้าสร้างเพจหรือว่าสร้างโพสต์นั้นๆเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ค่อยส่งไปเก็บข้อมูลนะครับทั้งนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ Sitemap เขาจะ ping sitemap กันอัตโนมัตินะครับแต่เขาก็จะดูด้วยว่าหน้าเว็บเรานะครับมีการอัปเดตบ่อยแค่ไหน รายวันรายอาทิตย์รายเดือนนะครับถ้าอัปเดตบ่อยคนเข้าบ่อยก็จะมีบอทเข้าไปเก็บข้อมูลนะครับแต่ว่าวิธีนี้ก็คือทำเสร็จแล้วบอกพี่เขาเลย <laughs> นะครับอันนี้ก็บอกส่งคำขอทำดัชนีแล้วนะครับนี่ เข้าคิวอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวจะไปเก็บข้อมูลให้อันนี้ก็กดรับทราบไปครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าใหม่ที่มันไม่ติดนะครับ ในกรณีที่เราลองปิงดูนะครับหรือว่าใส่เว็บ URL ไปตรงๆเลยนะครับแล้วมันขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าไปเข้าไปหน้านี้เมื่อไหร่นะครับก็คือ11กันยานะครับ11กุมภาพันธ์66นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเจอที่ไหนอีกบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วผมก็แนะนำให้ส่งไปนะครับหรือว่าทำการติดตั้งในส่วนของตัว Search Console แล้วเรียบร้อยนะครับติดตั้งในส่วนของตัว ติดตั้ง Search Console แล้วเรียบร้อยติดตั้งส่วนของ Analytics แล้วเรียบร้อยนะครับการปิงเข้าไปก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้เขาเข้ามาเก็บข้อมูลได้ไวขึ้นนะครับ อีกอันนึงที่ผมลองดูนะครับแล้วก็ค่อนข้างไวเลยก็คือ ไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดียนะครับ Twitter Facebook นะครับแล้วก็แชร์แล้วก็ให้ลิงก์กลับมาที่เว็บเรานะครับอันนี้ก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับคำถามเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ